สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ช็อกอีกสะเทือนวงการ คู่รักดาราดัง เซ็นใบหย่าแล้ว เดี๋ยวคงเป็นข่าวหน้าหนึ่ง ทุกสำนัก ช็อกอีกสะเทือนวงการบันเทิง วงในสุดๆเมาส์แรงมากคู่รักดาราดัง เซ็นใบหย่าแล้ว แยกทางกันแล้ว ลั่นเดี่ยวคงเป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกสำนัก ช็อกสนั่นกลางช่วงเที่ยงของวันที่ สิบแปด มีนาคม หกสิบหก เมื่อ นิกกี้ ก้อย ได้แถลงข่าวเคลียร์ชัดถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่า ตอนนี้ทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้ว และผ่านมาสองอาทิตย์ที่แยกกัน ซึ่งสาเหตุของการเลิกรา เนื่องจากลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว บางจุดมันเหนื่อยต่อการปรับจึงตัดสินใจพอก่อน พร้อมยืนยันการเลิกราครั้งนี้ไม่ทะเลาะกัน แต่เป็นการเลิกรากันด้วยดี และไม่มีเรื่องของมือที่สาม แต่ล่าสุด สิบแปด มีนาคม หกสิบห้า กลับมีเรื่องช็อกหนักอีกแล้ว เมื่อเพจเล็กซี่กัดโบกัสแฉซึ่งเป็นเพจข่าวบันเทิงกอสิบดาราและเมาท์มอยได้ออกมาเมาส์ถึงคู่รักดาราดังที่เซ็นใบหย่าแล้ว โดยทางเพจเผยว่าเดี๋ยวคงเป็นข่าวเน่าหน้าหนึ่งทุกสำนักนี่วงในสุดๆคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าแล้ว เอาเป็นว่าเราเคารพการตัดสินใจเนอะ แต่วงการบันเทิง เรื่องรักๆเลิกเลิกใครก็อยากรู้ ไม่ตอบหลังไม่นะ และเป็นการเลิกที่ดีไม่มีทะเลาะกัน พร้อมยืนยันไม่ได้มีเรื่องของมือที่สาม ขณะที่มีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาถามว่าไว้แม่เป็นคู่รักดังแค่ไหนคะ ด้านเล็กซี่กัดโบกัสแฉก็ตอบกลับว่าดังมาก ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แห่เดากันใหญ่ ขณะที่ชาวเน็ตคนหนึ่งก็ตั้งข้อสงสัยว่าใช่ดารานอหรือเปล่า ซึ่งก็มีชาวเน็ตอีกจำนวนหนึ่งก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคิดเหมือนกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ